ครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทิปคนเดิมสำหรับ อี พี นี้มาแล้วนะครับ ปฏิทินจีนเงินแสนชุดที่สี่ที่หลายๆท่านรอคอยและก็ถามถึงกันมาเยอะเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งปฏิทินนะครับที่มาแรงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงกลางปีนี้ นะครับเคยเข้าห้างวดติดนะครับสามตัวแตกสามงวดติดมาแล้วนะครับ เอาละครับชุดนี้มาดูกันนะครับงวดนี้จะกลับมาปังมาแม่นหรือเปล่าหลังจากงวดล่าสุดได้แค่ใกล้เคียงนะครับ หนึ่งสี่หกนะครับงวดที่แล้วนะครับอ่ะงวดนี้นะครับห้าศูนย์เก้าสองไหมหรือจะมองเป็นห้าแปดเก้าสอง นะครับ ลองดูแล้วกันนะครับห้าศูนย์เก้าสองหรือเปล่านะครับหรือจะมองเป็นห้าแปด เก้าสอง ห้าแปดสอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆนะครับ สำหรับจีนเงินแสนชุดที่สี่ที่หลายๆ